อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพามารับประทานหม้อไฟแบบสไตล์ฉงชิ่งชื่อร้านว่าต้าหลงอยู่ห้วยขวางซอย 20 มิถุนายนแยก 19 นะคะ เรามาคุยกับผู้จัดการร้านคุณณพิสามอแลกูแอนสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้าหลงหม้อไฟของเราพิเศษไปจากหม้อไฟคนอื่นอย่างไรจ๊ะ
ต้าหลงหม้อไฟของเรามาจากจีนฉงชิ่งค่ะ นิยมมากในจีนเพราะเป็นร้านเก่าแก่ ตอนนี้มีสาขาอยู่ที่มาเลเซีย ญี่ปุ่น และที่ไทยของเราเป็นเจ้าแรกค่ะ ตกแต่งสไตล์จีนเหมือนยกเมืองจีนมาไว้ที่ต้าหลงหม้อไฟเลยค่ะ
ไปดูว่าแต่ละอย่างมันเลิศยังไงเริ่มตั้งแต่น้ำซุปค่ะ
น้ำซุปของเราจะมี 5 แบบค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ3แบบนะคะ น้ำซุปหม่าล่าน้ำมันวัวของเราปรุงหม้อต่อหม้อ รสชาติก็จะเข้มข้นน้ำซุปที่ 2 ก็คือน้ำซุปมะเขือเทศค่ะ ต้มจากมะเขือเทศเป็นลูกเลยค่ะ แล้วก็น้ำซุปกระดูกหมูของเราก็น่าจะกระดูกข้อหมูค่ะ ใช้เวลาตุ๋น3 ชั่วโมง
ไปเมนูว่ามันมีอะไรมั่งเพราะมันเยอะเหลือเกิน
อาหารของเราก็จะมีมากกว่า 110 รายการนะคะ วันนี้ที่เรายกมาจะมีผ้าคีริ้วไม่ฟอกสีค่ะ เวลาทานก็จะชีชาปลาสั่งประมาณ 15 วิอะค่ะ ถ้าต้มนานกว่านี้มันจะเหนียวเกินไปค่ะ แล้วก็หลอบลมวัว แล้วก็เนื้อวัวออสเตรเลียของเราก็นำเข้าเหมือนกันค่ะ สไลด์บางค่ะ จุ่มแค่ 3 วิก็ทานได้เลยค่ะ
หมูล่ะ
หมู 3 ชั้นของเราก็สไลด์บางค่ะ เวลาจุ่มขึ้นมาจะใสมาก เพดานหมูเนื้อจะนุ่มละลายในปากค่ะเนื้อแกะออสเตรเลียของเราก็จะเป็นนำเข้านะคะ ไม่เหม็นคาว ไส้เป็ดของเราก็สะอาด เวลาทานก็จะกรุบกรึบกลิ่นเป็ดของเราก็สดใหม่สะอาดทุกวันนะคะ กรอบอร่อยค่ะ กุ้งของเราจะเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ สดใหม่ทุกวัน ปลาหมึกของเราก็สดใหม่ทุกวันเหมือนกันค่ะ
และก็เนื้อปลาปลาอะไรจ๊ะ
ปลาช่อนสไลด์บางไม่มีก้างค่ะ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็คือเต้าหู้ห่อไข่กุ้งค่ะ เวลาทานก็จะกรุบกรอบกรุบกรอบ
น้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มของเราก็จะเป็นน้ำจิ้มเสฉวนนะคะ จะมีหลากหลายประมาณ 20 กว่าชนิดค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกปรุงเองได้ แล้วก็จะมีซีฟู้ดของไทยด้วยนะคะ ของเราก็ปรุงสดใหม่ทุกวันค่ะ
ร้านเราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด 11 โมงถึงตี 3ค่ะ
11 โมงถึงตี 3นะจ๊ะและวันนี้เลยต้องขอการันตีนะคะต้าหลงหม้อไฟเป็นอร่อย
เลิศค่ะ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านต้าหลงหม้อไฟ ตั้งอยู่ที่ย่านห้วยขวาง ซอย 20 มิถุนาแยก 19 ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า ชื่อร้านว่าต้าหลงหม้อไฟ สิทธิพิเศษของต้าหลงหม้อไฟ ที่จะมอบให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS มีอะไรคะ
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลด 20% ยกเว้นเครื่องดื่ม เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลานะคะ8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ